เมื่อคืนน้องๆแช่ไว้ทั้งคืนนะครับแช่ในถังน้ำแข็งเนาะ ตื่นเช้ามา ขนจมูกยาว ถอนขนจมูกให้
ต้องบอกว่ามีพ่อค้าขายกับข้าวสุดยอดฝีมือคุณผู้ชมคะแกะสลักค่ะแกะสลักเป็นรูปน้องหมูเด้งลูกฮิปโปแคระนะคะคือทำมาจากแตงโมทั้งลูกเลยค่ะเห็นแล้วก็โอ้โหต้องชื่นชมจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่ากระแสน้องหมูเด้งเนี่ยลูกฮิปโปแคระต้องบอกว่าโด่งดังมากๆจนกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศแล้วค่ะแล้วไม่พอนะคะตัวน้องเองเนี่ยก็โด่งดังไปถึงต่างประเทศเลยสื่อต่างชาติเนี่ยรายงานเรื่องนี้กันเหมือนกันค่ะทำให้หลายคนเนี่ยพากันติดงอมแงมเลยเห็นอะไรก็เป็นหมูเด้งไปหมดค่ะล่าสุดมีสมาชิก Facebook ชื่อว่าคุณวิษณุสมใจวงศ์นะคะออกมาโพสต์ภาพเจ้าหมูเด้งที่ถูกแกะสลักมาจากแตงโมทั้งลูกคือสวยงามมากๆเลยค่ะซึ่งมีการเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งก็ในโพสต์เนี่ยมีการเขียนข้อความบอกว่าดาวดวงใหม่สวนสัตว์เขาเขียวน้องหมูเด้งหมูเด้งฮิปโปแคระนอกจากนี้ค่ะใน Facebook ของผู้โพสต์หรือว่าเชฟนุเองเนี่ยก็นอกจากแกะสลักหมูเด้งแล้วนะคะก็แกะสลักเป็นแตงโมรูปต่างๆเอาไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าจะเป็นคนอะไรก็แล้วแต่มักใช้เวลาว่างเนี่ยในการลงมือทำซึ่งเชฟนุเนี่ยเขาก็เป็นพ่อค้าขายอาหารแล้วก็ขายกับข้าวตามตลาดนัดเนาะที่ตัวเขาเองมีฝีมือไม่ธรรมดาสามารถรังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างน่าชื่นชมค่ะมันจะเป็นอย่างที่บอกนะคะน้องหมูเด้งเนี่ย รูปคนก็มีหรือว่าแกะเป็นสัตว์ต่างๆก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามค่ะท่ามกลางคนที่เห็นเรื่องราวดังกล่าวนะคะก็เข้ามาชื่นชมผลงานของคุณวิษณุกันเพียบเลยล่ะค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ